หนูจ๊ะ คือว่าป้าหิวอ่ะ มีอะไรให้ป้ากินบ้างไหม ป้าไม่ทานเนื้อสัตว์นะ คือป้าทานเจอยู่จ้ะ
อ๋อ นี่ป้าคงจะหิวมากเลยใช่ไหมคะ งั้นพอดีเลย หนูทำอาหารเจไว้ค่ะ เดี๋ยวป้าไปนั่งรอที่โต๊ะก่อนนะคะ ได้แล้วค่ะป้า
นี่คุณ นี่มันของฉันนี่ ฉันแค่ออกไปซื้อของแป๊บเดียวเองอะเอาข้าวมาให้แก่นี่กินได้ไงอะ
ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันไปทำใหม่ให้ค่ะ
ไม่ต้องละ เอาเงินฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลย
ได้ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ป้าคะ ป้ารีบกินเลยนะคะ หนูไม่เก็บตังค์ป้าหรอก ป้าช่วยชิมให้หนูก็พอแล้วว่าอร่อยไหม
โหเจ๊ให้คนอื่นกินฟรีอย่างเงี้ยเมื่อไหร่รวยอ่ะงั้นมื้อนี้ขอกินฟรีบ้างได้ปะ
หนูจ๊ะ หนูว่าเป็นลูกสะใภ้ของป้าไหม ลูกชายป้าเนี่ยทั้งโสด แถมยังเป็นคนดีด้วยนะ
เออคือว่าหนู
เจ้าบอส แม่อยากได้ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นลูกสะใภ้
เงินที่ลงทุนร้านนี้เป็นของผมครึ่งหนึ่งถ้าคุณจะเลิกกับผมคุณต้องขายร้านนี้แล้วเอาเงินมาคืนผม ไม่งั้นก็เจอกันที่ศาล เอาไง
ฉันไม่มีเงินไม่มีความรู้ที่จะไปสู้กับมันในศาลหรอกนะ ทรัพย์สินทั้งหมดที่เก็บไว้ก็เพื่อที่จะส่งให้แม่ เผลอๆเนี่ยสู้กับมันอ่ะฉันหมดตัวแน่เลยคนนี้มันเหลี่ยมจริงๆเลยนะ
ก็ต้องเรียนอยู่แล้วแต่เราสองคนจะกลับมาคืนดีกันก็ได้นะทุกอย่างจะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม เอาเปล่า
นี่ส่วนเนี้ยลูกชายฉันจะเป็นคนจ่ายเอง ป้าพาลูกชายมาแล้ว แต่งงานกับลูกชายป้านะ
นี่ป้าวันก่อนเนี่ยที่มาขอข้าวเรากินอ่ะป้าเขาจริงเหรอเนี่ยแต่จะว่าไปลูกชายป้าก็หล่อเหมือนกันนะ
ลูกชายป้าเนี่ยชื่อบอส เป็นคนเย็นชาแต่ว่าใจดี หล่อ แล้วก็ไม่เจ้าชู้ด้วยนะ บ้านของเราเป็นเศรษฐีที่รวยที่สุดในจังหวัดนี้ เด็กใจดีคนนี้น่าจะชอบลูกชายของฉันนะ จะบอสพูดอะไรสักหน่อยสิ กว่าแม่จะหาเมียให้แกได้สักคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ
สวัสดีครับชื่อบอสนะครับ แม่ผมชอบคุณมากเลย ถ้าไม่ติดอะไรไปจดทะเบียนสมรสกันไหมครับ
เดี๋ยวนะตั๊ก ไอ้พวกนี้มิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
โอเคค่ะ ฉันตกลงที่จะแต่งงานกับคุณ ในอนาคตเนี่ยฉันจะเป็นแม่ที่ดีของลูกเองค่ะ
นี่คุณเป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ย ได้ งั้นคุณอย่ามาเสียดายทีหลังแล้วกัน ผมให้เวลาคุณสามวัน โอนเงินมาคืนผมด้วย
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ฮัลโหลว่าไง อ๋อโอเคเดี๋ยวไปตอนนี้แหละ แม่ครับ ผมมีธุระด่วนต้องไปกันนะครับแม่รอที่นี่แหละ คุณฝากดูแลแม่หน่อยนะเดี๋ยวช่วงเย็นมารับ
อ๋อได้ค่ะ เฮ้ย แย่แล้วอะ มัวแต่ทะเลาะกับแฟนเก่าจนลืมไปเลยว่าหนูยังไม่ได้ไปซื้อของติดร้านไว้เลยอะ เอองั้นเอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวหนูเนี่ยพาป้าไปหาอะไรกินที่เซเว่นใกล้ๆก็แล้วกันแต่ว่าหนูขอปิดร้านแป๊บนึงนะคะ ป้าคะป้าหิวมากเลยใช่ไหมคะงั้นถ้าป้าอยากจะกินอะไรไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยจัดให้เต็มที่เลยนะคะ เฮ้ยหนูลืมไปเลยอ่ะป้ากินเจนี่เฮ้ยขอโทษค่ะนี่ทำไงดีทำไงดีทำไงดี ป้าคะ เฮ้ย โหป้ามีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย ตอนนี้ที่เซเว่นเขาใจสายเจด้วยเมนูเจที่หลากหลายทั้งคาวหวานของว่างและเครื่องดื่มอร่อยง่ายสุขใจได้ทุกมื้อพร้อมกับโปรโมชั่นมากมาย อันนี้ของป้านะคะ นี่
โอ้ อืมอืม อร่อยมาก
อร่อยเนี่ยป้าก็กินเยอะๆนะคะถ้าป้ากินไม่อิ่มเนี่ยเดี๋ยวหนูสั่งในแอปเซเว่นให้เขามาส่งของเพิ่มได้ค่ะ
อืม
อืม ปกติเนี่ยหนูไม่กินอาหารเจเลยนะคะแต่ว่าเมนูเจของเซเว่นเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะป้า
เลิกเรียกป้าได้แล้วเรียกแม่สิลูก
ค่ะ
อ่ะกินเยอะๆเลย อืม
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 สวัสดีครับแม่
แม่นะชอบอาหารเซเว่นที่ตักพาไปซื้อมากเลยนะแม่กินไปสามกล่องเลยดูสิ
โห แม่กินหมดสามกล่องเลยเหรอครับ ผู้หญิงคนนี้ทำให้แม่ฉันกินข้าวได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ แม้แต่อาการเบื่ออาหารของแม่ยังหายไป งั้นเดี๋ยวช่วงเย็นผมไปรับแม่นะครับ
ก่อนจะมารับแม่น่ะแม่ฝากซื้ออาหารเจที่เซเว่นด้วยนะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเยอะเลยอ้อแล้วอย่าลืมเก็บสแตมป์มาให้แม่ด้วยนะ
ได้ครับสวัสดีครับ
จ้ะ
แม่คะ นี่แม่หิวอีกแล้วเหรอคะ ป้าคนนี้กินเก่งจังเลยอะ น่าสงสารจัง ที่บ้านน่าจะไม่ค่อยมีเงิน นี่ คุณมารับแม่เหรอคะ
มาหาภรรยาผมต่างหากเลย เราสองคนเป็นสามีภรรยากันแล้วนะส่วนเงินนี่ก็ถือว่าเป็นสินสอดนะครับ
บอกแล้วว่าลูกฉันเนี่ยรวยมาก
ส่วนนี้ของแม่ครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยบอส กูยืมเงินสามแสนเลยดิ เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยกูให้มาหกแสนเลย
จริงเหรอวะ ได้ดิ โหสามแสนเกมสลับกูเล่นนานๆกว่าจะได้คืนอ่ะถ้ามึงยืมไปแล้วมึงต้องคืนกูนะ
เงินในเกมเหรอ
อืม
เฮ้ย กูหมายถึงเงินจริงๆ เงินบาทอะ
เงินบาทเงินจริงๆ โอโซนกูก็ไม่มีเหมือนกันนี่กูรอเงินหมื่นดิจิมอนมาตั้งนานยังไม่ได้เลยกูต้องจ่ายค่าบ้านอีกไม่ให้ยืมก่อนว่าล่ะขอยืมหน่อยดิ
อะไรวะเสียเวลาชิบหาย
รู้ไหมการเชื่อฟังเมียสามารถทำให้เราพ้นทุกข์แถมเป็นสุขได้อีก
นี่ ดีนะเนี่ยที่พี่ยังมีสติแล้วก็ตอบสนองเร็ว หนูนึกว่าพี่จะให้มันยืมไปซะละ
โอ้ที่รักก็หนูวางแก้วแรงขนาดนั้นพี่ก็รู้แล้วว่าหนูไม่โอเคเกือบหลงกลมันแล้วว่าล่ะแต่คิดไปคิดมาโอโซนมันก็ไม่ได้มีงานเป็นหลักเป็นแหล่งมันจะหาเงินไหนมาคืนเราได้วะ โชคดีเนี่ย ที่เมียพี่ห้ามทัน แสนรู้จริงๆเลยเชียว
บอสแพทริก ตอนนี้แกสองคนก็มีชีวิตที่ดีมีการงานที่ดีอ่ะอีกไม่กี่เดือนหยกลูกอาก็จะจบแล้วแกสองคนช่วยหางานให้หยกหน่อยดิเพราะยังไงซะหยกก็เป็นน้องพวกแกนะ
บ้านของหนูเนี่ยเหยียบเท้าไปทำไม
ตักเหยียบเท้าแสดงว่าไม่อยากให้เราช่วยอีกคนก็อาอีกคนก็เมีย งั้นก็ต้องหาวิธีปฏิเสธแบบเนียนๆไปก่อนแล้วกัน อาเช่ครับคือเรื่องงานไม่ต้องห่วงเลยนะครับคือบริษัทผมขาดคนอยู่พอดีพนักงานหญิงลาออกกันเยอะเลยเพราะโดนผู้จัดการลวนลามตำแหน่งก็เลยว่างเยอะงั้นเดี๋ยวผมสมัครงานให้หยกเลยก็ได้ครับผมดึงเข้าเลย
นี่แกจะบ้าเหรอแกจะให้น้องแกไปทำงานบริษัทแบบนั้นได้ไงอ่ะ แพทริก อาต้องพึ่งแกนะ
โอ้ย อาไม่ต้องห่วงเลยครับเดี๋ยวผมจัดการให้
อาคิดผิดแล้วว่าแกต้องพึ่งได้ มากินหอยดีกว่า
พี่เลี้ยงที่แกจ้างมาน่ะแม่ไล่ออกไปแล้วนะ พี่เลี้ยงถึงจะดูแลดีแค่ไหนเนี่ยก็ไม่เท่ากับลูกสะใภ้ดูแลเองหรอก และอีกอย่างเนี่ยแม่ก็จะไปอยู่บ้านของพวกแกด้วยจะได้ช่วยกันดูแลลูกและก็หลานไง
พี่บอสกรมอุตุเนี่ยเขาบอกว่าทางเหนืออากาศหนาวแล้วอะแล้วพี่ก็จะไปดูงานที่น่านสองอาทิตย์ไม่ใช่หรอ งั้นก็พอดีเลย หนูเนี่ยจะใช้สิทธิ์ลาพักร้อนของหนู ขึ้นเหนือไปกับพี่ด้วยดีกว่า เราสองคนอะไม่ได้เที่ยวด้วยกันนานแล้วนะ
ใช่พี่ตั๊ก ฉันเนี่ยเห็นคนแชร์คลิปไปเที่ยวน่านเนี่ยสวยมากเลยนะ แล้วตอนนี้เนี่ยฉันเองก็เพิ่งท้องได้แค่สองเดือนเองอะยังเดินทางสะดวกอยู่ แต่เห็นเขาบอกว่าอากาศหนาวเนี่ยไม่ค่อยดีกับเด็กกับผู้สูงอายุเท่าไหร่อ่ะ ที่รักเราไปเที่ยวด้วยกันไหม
ไปทำบ้าอะไร ว่างมากนะเหรอ งานการไม่ต้องทำกันแล้วมั้ง
อยู่ๆก็เปลี่ยนเรื่องกระทันหัน แสดงว่าตั๊กไม่อยากให้แม่มาอยู่ด้วย เราไม่มีงานแต่บอกว่ามี งั้นแสดงว่าอยากให้เราเป็นคนปฏิเสธเองสะใภ้กับแม่ผัวอยู่ด้วยกันบางทีก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เราต้องหาวิธีช่วยเมียซะแล้ว ก็ดีเหมือนกันนะ ไปทำงานด้วยแล้วก็เที่ยวด้วยงั้นก็แสดงว่าเรามาอยู่บ้านทั้งเดือนนึงงั้นช่วงนี้ก็หาช่างมาทำเฟอร์นิเจอร์ที่มันเสียหายดีกว่าไหมไอ้สีผนังบ้านเราก็เก่าแล้วเดี๋ยวให้ช่างมาทาสีเพิ่มดีกว่านะที่รักเนาะแม่ครับ แม่มาอยู่บ้านผมได้เลยนะฝากเข้าบ้านด้วยนะจ๊ะ
โอ๊ยไม่เอาหรอกอยู่บ้านแกแม่ก็เหม็นสีสิ แม่ไปอยู่บ้านแพทริกดีกว่า
ได้ดิแม่ เดี๋ยวให้ไข่มุกดูแลนะ
ดื่มสิ
นี่แม่เอาซุปอะไรให้หนูดื่มเหรอคะ หนูดื่มซุปนี้มาเดือนกว่าแล้วอะแล้วเวลาที่ดื่มทุกครั้งเนี่ยรู้สึกคลื่นไส้ตลอดเลยค่ะ แถมยังไม่สบายตัวอีก
ไม่ว่ายังไงอ่ะแกก็ต้องดื่มน้ำสมุนไพรสูตรลับนี้ เขาบอกว่าถ้าดื่มน้ำสมุนไพรนี้นะ แกจะคลอดลูกชาย
สมุนไพรสูตรลับเหรอคะ นี่แม่เอาสูตรลับนี้ให้หนูดื่มมาเดือนกว่าเลยเหรอ แม่จะทำลายลูกของหนูเหรอคะ หนูจะไม่ดื่มต่อไปแล้ว
แกไม่มีสิทธิ์เลือก เข้าใจไหม แกต้องมีหลานชายให้ฉัน ดื่มเดี๋ยวนี้เลย ดื่ม
โอ้
เฮ้ย
โอ้
แพทริกมาดูไข่มุกเร็วเป็นไรไม่รู้อะ มาดู
คน